หมูสามชั้นตุ๋นสามรสดูดูพี่น้องดูอียอ น่ากินอย่างแรกนี่ส่วนใหญ่เมนูนี้จะทำกินกันในงานต่างๆของภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชวันนี้พี่บ่าวนำสูตรมาบอกพี่น้องมาดูส่วนผสมของสูตรนี้อันดับแรกก็เป็นสามเกลอรากผักชีสามรากกระเทียมจีนเจ็ดกลีบพริกไทยหนึ่งช้อนสำหรับหมูที่ใช้วันนี้หมูสามชั้นสองกิโลกรัมเห็ดหอมแปดดอกสับปะรดสามร้อยห้าสิบกรัมรสชาติหวานอมเปรี้ยวผักกาดดองหวานสามร้อยห้าสิบกรัมอบเชยสองแท่งโป๊ยกั๊กสี่ดอกถ้าไม่มีโป๊ยกั๊กและอบเชยใส่ผงพะโล้สองช้อนน้ำตาลมะพร้าวเจ็ดสิบกรัมส้มแขกห้าชิ้นเกลือหนึ่งช้อนชาซอสพริกห้าช้อนและปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำดูขั้นตอนการทำกันเลยนี่คือหมูที่พี่บ่าวใช้ทีนี้ก็มาหั่นเป็นชิ้นเลยเราก็หั่นแบบนี้ไปก่อน ทีนี้ก็มาหั่นเตาไปเลย เมนูนี้ก็หั่นชิ้นใหญ่ๆหน่อยพี่น้อง อืม ได้แบบนี้ สำหรับเมนูนี้ก็ตำสามเกลือไม่ต้องละเอียดมาก ใส่น้ำมันพืชลงไปสักสามช้อนเปิดไฟอ่อนๆขึ้นมาก็เอาสามเกลือลงผัด ก็ผัดสามเกลือมาพอหอม ทีนี้ก็หมูสามชั้นลงไปผัดเลย ในขั้นตอนนี้เนี่ยจะผัดหมูให้หนังตึงขึ้นมาก็เอาน้ำล้างครกใส่ลงไปได้นิดหน่อย พี่บ่าวผัดมาจนหมูเริ่มเด้งๆแบบนี้ใส่น้ำลงไป หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ใส่โป๊ยกั๊กลงไป อบเชย เห็ดหอม ส้มแขก ผักกาดดอง สับปะรด นี่ก็คนส่วนผสมนี้ เต็มกระทะพอดีพี่น้องปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวพี่บ่าวใส่ไปสองช้อนซีอิ๊วดำ ใส่หนึ่งช้อนครึ่งก่อนในส่วนของซอสพริกกับน้ำตาลผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วมาใส่ ทีนี้รอให้น้ำเดือดขึ้นมาพอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้ก็ลดลงมาเป็นไฟอ่อนและตุ๋นต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมง นี่ผ่านไป สี่สิบห้านาทีแล้วเนาะ ก็เริ่มนุ่มๆแล้ว ลองชิมน้ำดู แล้วทีนี้ก็จะทำการปรุงรสนะพี่น้อง ใส่ซอสพริกลงไป น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วดำ ก็ซีอิ๊วขาวอีกสักครึ่งช้อน ประมาณนี้ ขั้นตอนนี้ก็แต่งสีให้น่ากินแล้วก็ปรุงให้ได้รสชาติที่ชอบเราก็คอยมาผัดนะคนๆแบบนี้เป็นระยะ จากที่เต็มกระทะนะพี่น้อง มันก็ยุบตัวลงนะ ทีนี้ก็รอให้ น้ำเนี่ยงวดลงไปกว่านี้ให้เหลือแค่น้ำขลุกขลิกก็พอ พี่บ่าวก็ตุ๋นด้วยไฟอ่อนไป ครบสองชั่วโมง ดู อือหือ ความน่ากิน หมูนี่แบบว่านุ่ม น้ำนะเหลือขลุกขลิกแล้วก็มีความเข้มข้น แล้วถ้าน้ำมันเยอะก็สามารถตักออกได้ เอาเป็นว่าใช้ได้เลย ปิดไฟได้เลย ปุ๊บก็ไป ดูพี่น้องความน่ากินดิย่อ อื้อหือ มา ได้หน้าตาแบบนี้ ความเปื่อย ดู ฉีกออกปุ๊บเป็นชั้นเป็นชั้น อืม นี่ได้แบบนี้ ไอ้ยา จัดไปพี่บ่าวชิม อือหือ เปื่อยนุ่ม รสชาติเค็มนำแล้วก็มีรสหวานเปรี้ยวตามมาแบบไม่มากทำให้รสชาติของเมนูนี้ถึงแม้ว่าเราจะใช้ส่วนสามชั้นก็ไม่เลี่ยนแล้วที่พี่บ่าวชอบอือหือนี่เลย สับปะรด อื้อหือ มีรสหวานนำแล้วส่วนผสมของน้ำซุปเนี่ยเข้าไปในเนื้อสับปะรดทำให้รสชาติอร่อยมากพี่น้องลองทำดูแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง